สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นภาพระบายสีภาพกระเป๋าดอกไม้ภาพที่2นะคะ ภาพแรกแมวฟ้าใช้กระดาษอีกแบรนด์หนึ่งปริ้นซึ่งรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับสีไม้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระดาษเรเนซองส์ผิวเรียบสีเขียวซึ่งก็โอเค วันนี้ก็อยากมาแชร์เทคนิคการระบายสีภาพ Greyscale หรือภาพโทนเทานิดนึงค่ะ เทคนิคนึงที่แมวฟ้าใช้ก็คือการใส่ใจรายละเอียดเก็บทุกเม็ดเท่าที่เก็บได้อย่างภาพดอกไม้เพื่อนๆก็จะเห็นเส้นใยดอกไม้ต่างๆ ซึ่งถ้าใช้สีส้ม สีส้มสีเดียวกัน มันก็จะกลืนมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็จะใช้สีเฉดที่มันเข้มขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญต้องเหลาให้แหลมมากๆซึ่งวันนี้แมวฟ้าใช้สีไม้ของแบรนด์ยูเพนอลแท่งเหลี่ยมซึ่งเนื้อเขานุ่มมากทำให้แบบเหลาแหลมแล้วเวลาวาดเส้นเนี่ยมันแบบไม่ค่อยคมมันทู่เร็วนะคะจริงๆต้องใช้สีไม้เนื้อแข็งอย่าง Master Art หรือ Staedtler เนี่ยเวลาวาดรูปขีดเส้นน่าจะดีนะนี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งเราก็เก็บรายละเอียดก่อนที่เราจะลงสีเพื่อไม่ให้ไฮไลท์สีแดงของเราเนี่ยมันเด่นจนเกินไปแล้วก็ให้สังเกตดีๆว่าส่วนไหนของดอกไม้ที่มันเป็นเงามืดเราก็ปูพื้นด้วยสีแดงลงไปเบาๆไม่เข้มมากเพื่อไม่ให้มันโดดก็จะเห็นว่าภาพ Greyscale เนี่ยมันต้องสายตาดีมองดีๆกลีบดอกหรือใบไม้เป็นของดอกไหนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยดูดีๆแล้วก็ถึงแม้มันจะเป็นภาพที่ไล่น้ำหนักสีโทนเทามาให้เนี่ยแต่เวลาระบายสีก็ระบายเหมือนภาพปกติเลยคือลงน้ำหนักอ่อนเบาแล้วแต่รูปภาพเลยเพราะถ้าเราลงน้ำหนักเท่ากันหมดเนี่ยภาพมันจะดูลอยสีเม็ดสีมันจะลอยขึ้นมาทำให้ดูแบบ ไม่สวยนะไม่เป็นธรรมชาตินะถึงแม้มันจะมีสีเทาอยู่แล้วเราลงสีเราก็ต้องลงให้มันตรงสีเทามันเข้มกว่าสีขาวเราต้องลงให้เข้มจะใช้สีเดิมแล้วกดน้ำหนักมากขึ้นหรือเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็พามาให้ดูซึ่งเสน่ห์ของภาพ Greyscale ก็คือความที่มันดูสามมิติเหมือนจริงเวลาระบายแล้วเหมือนภาพค่อยๆมีชีวิตขึ้นมาซึ่งแมวฟ้าก็เพิ่งเคยใช้กระดาษวาดเขียนจริงๆในการระบายสีก่อนหน้านี้แมวฟ้าจะใช้กระดาษการ์ดทั่วไปนะก็ยังปรับตัวนิดนึงในการลงสีแต่รู้สึกว่ามันมีฟันกระดาษเพิ่มลงสีได้เพิ่มนะนี่แมวฟ้าก็เพิ่งเริ่มระบายนะยังต้องลงสีอีกหลายชั้นนะคะก็สนุกดีค่ะก็วันนี้ก็มาแชร์เทคนิคเท่านี้ค่ะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาระบายสีผ่อนคลายนะคะฝึกสมาธิด้วย ยังป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะ ก็คือแบบอารมณ์ระบายสีสำหรับฟ้ามันก็สุนทรีแบบประดิษฐ์ประดอยค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่จำเป็นต้องเสร็จภายในครั้งเดียวอาจจะใช้เวลามากกว่านั้น มีแค่สีกับรูปภาพก็ระบายได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะลงสีหลักๆของดอกไม้ดอกนี้คือสีส้มช่วงนี้รู้สึกกำลังอินกับสีส้มด้วยความที่มันเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสดชื่นสดใส ซึ่งก็ลงชั้นแรกก่อน ก็ลงแรงเงาสีแดงเอาไว้แล้วว่าตรงไหนที่มันจะแบบเป็นรอยย่นอะไรของดอกลูกนี้นะแมวฟ้าก็จะระบายให้ดูนิดนึงนะ ซึ่งกระดาษวาดเขียนมันก็ feel แตกต่าง จากกระดาษในสมุดระบายสีผู้ใหญ่ทั่วไปค่อนข้างเยอะคือเอาจริงๆสมุดระบายสีกระดาษมันก็โอเคแล้วนะส่วนใหญ่ ส่วนกระดาษวาดเขียนมันก็เล่นเทคนิคใช้อุปกรณ์ได้เพิ่มขึ้นนะอย่างจะลง solvent จะลงสีน้ำอะไรเงี้ยกระดาษมันหนาขึ้นจะลง layer เยอะขึ้นการลง layer มันก็ช่วยให้สีดูเป็นธรรมชาตินี่ก็ลงชั้นเดียว Greyscale ก็สบายๆนะ อ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเข้มเองได้ไหมคอนเซ็ปต์นี้ค่อยๆระบายไปประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวมาก็จะต้องดูว่าตรงไหนจะต้องระบายเพิ่ม อะไรแบบนี้อย่างตรงนี้เป็นเงา ก็ติดตามผลงานแล้วก็ฝากกลุ่มทาง Facebook สมุดระบายสีผู้ใหญ่ Adult Coloring Book Thailand ด้วยนะคะ ซึ่งมาฟ้าก็จะโพสต์ผลงาน ติดตามได้แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาระบายสีด้วยกันนะคะ ก็สีไม้บูฟเฟนอลแท่งเหลี่ยมคือมีความนุ่มระบายได้ดี มากๆ feel ดีนะคะ ตรงโคนๆกลีบเราก็ลงน้ำหนักสีเข้มได้หนึ่ง ไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่ใจรายละเอียดไม่ดูเรื่องน้ำหนักอะไรแบบนี้บางทีขอบกลีบหรืออะไรเงี้ยลงสีแล้วมันกลืนไปหมดเลยแล้วมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคือก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะคือเราก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นคือถ้าทำแล้วเรา happy ก็ทำแต่ถ้าเราแบบเราชอบแบบลงสีก็พอเอาสบายใจอะไรเงี้ยก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องเครียดขนาดนั้นมันแล้วแต่เริ่มต้นมาฟ้าก็เริ่มแบบชิวๆนั่นแหละแต่พอเข้าวงการแล้วมันก็ชอบเป็นจริงเป็นจังก็อยากจะเรียนรู้อยากจะฝึกเทคนิค ซึ่งมาฟ้ารู้สึกว่าการระบายสีผู้ใหญ่มันให้โอกาสเราได้อยู่กับศิลปะเพราะสำหรับเราสำหรับมาฟ้าแล้วมาฟ้าไม่เก่งไม่ถนัดศิลปะเลยไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมผัสกับงานศิลปะจนกระทั่งเจอการระบายสีผู้ใหญ่นะคะ ก็วันนี้ก็แชร์เท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Happy Coloring ค่ะทุกคน บ๊ายบาย